มันจะแปลกตรงไหนล่ะคะคุณพี่ เพราะว่าสมัยเนี้ยใครๆเขาก็ดูท็อปนิวส์กันทั้งนั้น ท็อปนิวส์พลังแห่งความจริง คือที่สุดของข่าวสาร เราอยู่ในมือคุณ เราอยู่ล้อมรอบตัวคุณ ดูท็อปนิวส์กันเยอะๆนะคะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้ยังคงโดนทัวร์ถล่มหนักอย่างต่อเนื่องครับสำหรับนู๋กุ้งครับภายหลังที่เจ้าตัวได้ออกมาเปิดหน้าชนอย่างเต็มตัวในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จากพรรคการเมืองบางพรรคครับที่คอยเฝ้าโจมตีบิดเบือนด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ตลอดเวลาจนทำเอาช่องถูกรายงานและปิดไปหลายช่องแต่เจ้าตัวก็ไม่เคยหวั่นครับอย่างล่าสุดครับผู้ชมครับก็ได้ออกมาตอบเม้นต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งครับหลังเข้ามาโพสต์บอกว่ากุ้งเด็กท็อปนิวว่ามันแปลกตรงไหนสมัยนี้ใครๆเขาก็ดูท็อปนิวคุณพี่ทราบไหมว่าท็อปนิวเขามีผู้ชมติดอันดับหนึ่งอีกทั้งวันที่ 18 กันยายนนี้ทางท็อปนิวก็เข้าสู่ทีวีดิจิตอล JKN18 มีช่องทางให้ติดตามเพิ่มมากขึ้นคุณพี่ลองเปิดใจเข้าไปดูจะได้รู้ว่าทางท็อปนิวเขามีทั้งข่าวสารสาระให้ความรู้และเที่ยงตรงและที่สำคัญไม่เอ็นเอียงและยึดมั่นในหลักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
มันจะแปลกตรงไหนล่ะคะคุณพี่ เพราะว่าสมัยเนี้ยใครๆเขาก็ดูท็อปนิวส์กันทั้งนั้น คุณพี่พอจะทราบไหมคะว่าท็อปนิวเนี่ยเขามียอดผู้เข้าชมใช้ติดเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว แล้ววันที่ 18 กันยายนที่จะถึงเนี้ย ทางท็อปนิวเขาก็เข้าสู่ทีวีดิจิตอล JKN 18 เรียบร้อยแล้วนะคะ มีช่องทางให้ดูเพิ่มมากขึ้น คุณพี่ก็ลองเปิดใจเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าทางท็อปนิวเนี่ยเขามีทั้งข่าวสาร แล้วก็มีทั้งรายการที่มีสาระให้ความรู้แล้วก็เที่ยงตรง ที่สำคัญเลยนะคะ ไม่เอ็นเอียง แล้วก็ยึดมั่นในหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ท็อปนิวพลังแห่งความจริง คือที่สุดของข่าวสาร เราอยู่ในมือคุณ เราอยู่ล้อมรอบตัวคุณ ดูท็อปนิวกันเยอะๆนะคะ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไปงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับของนู๋กุ้งรวมไปถึงชาวเน็ตครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายครับ
Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก 1,800 บาท พิเศษตอนนี้ 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง